FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่า ผมส่ง FC เข้าพักผ่อนเข้านอนในค่ำคืนนี้ด้วยเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆเหรียญนี้ ซึ่งเป็นเหรียญรายการเหรียญที่นิยมมากๆนะครับ นั่นคือเหรียญ 100 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ ปี 30 ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 5 กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้งสองพระองค์ ไว้ด้านหน้าเหรียญนะครับ ครึ่งพระองค์ ผินพระพักตร์ไปที่ด้านซ้ายของเหรียญ จะเรียกข้อความพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พลิกไปที่ขอบมีฟันเฟืองแบบถี่สวยมากๆนะครับ เวลาผมพลิกเหรียญเนี่ย FC จะเห็นว่าสวยงามขนาดไหนนะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนี้เป็นจุดโฟกัสสำคัญของเหรียญ เรียกว่าเป็นจุดขายนะครับ จุดจ่ายตังค์เลยก็ว่าได้สำหรับวลีฮิตของช่องเหรียญใช่ไหมครับ ที่จัดทำทั่วไปนะครับ ซึ่งประทับตาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับ จะด้วยข้อความ 100 ปีโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า 2 บาท ทานโทษนะฮะ 5 สิงหาคม 2530 ประเทศไทยนะครับ งดงามคมชัดและเข้มขลังมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ